สิ่งแรกฉันจะใช้ Beauty Last ประทินผิวทั่วใบหน้าและลำคอ ต่อด้วยฉันจะใช้คอนซีลเลอร์ทารอบดวงตา จมูก กลางหน้าผาก และปลายคาง ต่อด้วยแป้งศรีจันทร์ทั่วใบหน้าและลำคอ เพื่อให้หน้าดูผุดผ่อง เมื่อเสร็จการเตรียมผิวเรียบร้อย ฉันจะใช้ดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาล ทาฐานใต้คิ้วตามรูปทรงเดิม ใช้ผงสีน้ำตาลเข้มทาทั่วบริเวณรูปทรงคิ้ว ใช้ผงสีน้ำตาลเข้มสีเดิม ทาบริเวณสันจมูก เพื่อทำให้สันจมูกดูโด่งขึ้นตามสมัยนิยม ใช้ที่ปัดขนคิ้วสีน้ำตาล ปัดคิ้วทั้งสองข้าง เพื่อให้คิ้วของเราได้รูป ใช้ผงแป้งสีชมพู ปัดลงบนบริเวณพวงแก้มทั้งสองข้าง ใช้ผงที่มีประกายแวววาว ปัดหน้าแก้ม จากนั้นเราจะใช้ผงที่มีประกายแวววาวสีน้ำตาล ทาทั่วเปลือกตาทั้งสองข้าง ทาบริเวณหางตาเล็กน้อย ใช้ผงที่มีประกายแวววาวสีขาว ทาบริเวณหัวตาทั้งสองข้าง เพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้กับดวงตา ใช้ผงสีน้ำตาลเข้มทาบริเวณปลายตาเล็กน้อย ใช้นิ้วเกลี่ยให้เนียนเรียบสม่ำเสมอ ใช้ผงสีน้ำตาลเข้มทาซ้ำบริเวณปลายตา เพื่อให้ดวงตาคมเข้มแบบที่แม่หญิงชาวบางกอกชอบ เราจะใช้ผงสีดำทาบริเวณปลายตาเล็กน้อย และปลายตาล่าง ใช้ดินสอดำปลายพู่กันทาบริเวณเปลือกตาทั้งสองข้าง ขนาดเส้นปานกลางให้ชิดโคนขนตามากที่สุด ใช้ดินสอดำสนิททาด้านในขอบตาทั้งบนและปลายตาล่าง ฉันจะใช้ไม้ดัดขนตาเพื่อดัดขนตาให้งอนงามตามสมัยนิยม ใช้ผงสีน้ำตาลอ่อนปัดเพื่อเน้นกรอบรูปหน้าให้ได้รูป หลังจากนั้นฉันจะใช้ขนตาเทียมเพื่อเสริมขนตาให้งอนงามมากยิ่งขึ้น ใช้แท่งปัดขนตาปัดบริเวณขนตาทั้งบนและล่าง ฉันจะใช้สีผึ้งเวอร์ 88 สีโอรส หรือที่เรียกว่าสีชมพูอมส้มตามสมัยนิยม ทาทั่วริมฝีปาก เพียงเท่านี้เราก็จะขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในหญิงงามแห่งเมืองสยาม
And I lose all my energy, and I cry, but I feel so free now. However far away, I will be wild like a child at the time can fly. Whatever words they say, I won't care. Inside my mind is like a wind.
ขั้นแรกก็ลอกตัว Mille 6D Tattoo Brow Gel นะคะ เพื่อก็จะได้มีคิ้วอยู่คงทนตลอดทั้ง 3 วันสงกรานต์เลย ไม่ต้องทาครีมบำรุงหรือว่ากันแดดใดๆเลยนะคะ ทา Beauty Lush สีเบจ01 ลงไปเลย ขั้นตอนต่อมานะคะ นุ่นก็จะใช้มาสคาร่าสีน้ำตาลแทนการใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ นุ่นจะใช้เป็นของ Maybelline Hyper Curl Volume Express สีน้ำตาลนะ กับแปรงหัวตัดนะคะ ทาทั่วรูปทรงคิ้วของเราเลยค่ะ ใช้ตัวมาสคาร่าอันเดิมนะคะ ไหลดังเลย ต้องรีบเกลี่ยนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวมาสคาร่าเนี่ยแห้งก่อนค่ะ ต่อมานะคะ นุ่นก็จะใช้ตัว U-Tip Tint Gel สีชมพูนะคะ ทาบริเวณพวงแก้มทั้งสองข้าง นุ่นจะทาบริเวณหน้าแก้มนะคะ เพื่อเน้นความสดใสดูเด็กอ่อนวัยนะคะ ต้องรีบเกลี่ยนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าตัวนี้แห้งแล้วเนี่ย มันจะเหนียวหนึบมากนะคะ ติดทนมาก ทาทั่วริมฝีปากเลย เสร็จแล้วเราก็จะใช้มาสคาร่านะคะของ Maybelline สีดำนะ ทาบนหลังมือ เสร็จแล้วก็ใช้แปรงหัวตัดนะคะ ทาแทนการใช้อายไลเนอร์ค่ะ วิธีนี้เนี่ยจะช่วยทำให้อายไลเนอร์ของเราเนี่ยทนขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวมาสคาร่าเนี่ยจะกันน้ำได้ดีกว่าอายไลเนอร์นะ แต่ว่าตอนเช็ดทำความสะอาดหน้าเนี่ยก็ดูดีๆนะคะ ทำความสะอาดให้หมดจดนะ เสร็จแล้วก็ดัดขนตาทั้งสองข้างได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะใช้มาสคาร่าตัวเดิมนะคะ สีดำปัดขนตาทั้งบนและล่างเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมจะไปเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะ ไปเลย โอเค เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพการกันน้ำกันนะคะ รอบที่1รอบที่2ค่ะ
โอ้อันนี้แรงอันนี้แรง
รอบที่3ค่ะ
ฉีดมันมาก ให้เห็นว่าเป็นสายยางอะ
รอบที่4จะไหวไหม ลองอีกสักรอบดีกว่า รอบที่5ค่ะ สำหรับลุคกลางคืนนะคะ ขั้นตอนแรกนุ่นจะใช้แป้งดินน้ำมันเวอร์88 นะ ทาทั่วใบหน้าและลำคอเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานุ่นก็จะทำการเขียนคิ้วนะคะ ก็จะเขียนทั่วรูปทรงคิ้วของเราเลยนะ โดยการใช้อาชิตานะคะ สีน้ำตาลกับแปรงหัวตัดนะคะ ทาทั่วรูปทรงคิ้วของเราเลย ตัวนี้เนี่ยกันน้ำด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวอาชิตาตัวเดิมนะคะ ไล่ดั้งด้วยนะ นุ่นจะเน้นเป็นหนานิดนึงนะคะ แล้วก็ขอแนะนำให้รีบเกลี่ยนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าแห้งแล้วเนี่ยมันจะแน่นมากๆนะคะ เน้นตรงส่วนปลายนิดนึงนะคะ เพื่อความพุ่ง หลังจากนั้นก็เฉดดิ้งใบหน้าเล็กน้อยนะคะ ใช้อาชิตาเหมือนเดิมเลย แต่ว่าช่วงนี้ต้องมีศิลปะในการใช้นิ้วเกลี่ยจริงๆนะ หลังจากนั้นก็ใช้อาชิตาตัวเดิมนะคะ ทาทั่วเปลือกตาของเราเลย แล้วก็ปลายตาล่างนิดนึงค่ะ ส่วนแก้มนะคะ นุ่นจะใช้ NYX Liquid Shade นะ เบอร์ 04 นะคะ จะออกสีชมพูอมน้ำตาลนูดนะคะ ทาทั่วพวงแก้มทั้งสองข้างเลย ต่อมานะคะ นุ่นก็จะใช้ Eyeshadow Cream ของ Maybelline นะคะ 24 Hour Tattoo แล้วก็หัวตาทั้งสองข้างค่ะ ต่อด้วยการใช้มาสคาร่าของ Maybelline Volume Express สี Very Black นะคะ ทาแทนอายไลเนอร์ ทั้งสองข้าง หลังจากนั้นก็ดัดขนตาได้เลยค่ะ ปัดมาสคาร่าทั้งขนตาบนและล่างเลย ปิดท้ายด้วยการหาลิปสีแซ่บๆสักสีหนึ่งนะคะ สีที่นุ่นเลือกจะเป็นสีแดงก่ำนะของ ColourPop สีลักค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราไปแดนซ์กันเลยดีกว่าค่ะ